เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน map Grow a Garden นะทุกคน วันนี้จะมาทำ Bone Blossom ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่จะทำได้นะทุกคนนี่เมล็ด Bone Blossom นะ และในวันนี้เนี่ยจะแปลกหน่อยนะทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะใช้วิธีการทำก็คือ ใช้เจ้านี่เฮือ กบยักษ์ 80 กิโลกรัมนะทุกคน กบ 15 วินะ กับแมว moon rainbow อีก 7 ตัวนะทุกคน วันนี้ก็จะใช้ทุกอย่างเลยนะ ใช้ทั้งสปริงเกอร์ ใช้ทั้งของเล่นแมวนะทุกคน คือพยายามจะใช้ทุกอย่าง เพื่อให้มันได้ใหญ่ที่สุดนะในวันนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะทุกคน ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณ 200 กิโลกรัมขึ้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ทุกคนดูสวนผมก่อนนี่ ผมก็ได้เคลียร์พวกผักผลไม้อื่นๆนะ มาเข้ามุมนี้กับมุมตรงนี้นะทุกคน แล้วผมก็เนี่ยจะใช้แพนเค้กประมาณ 15 อันนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อน อยู่ไหน 15 อันนะ ผมก็จะใช้แพนเค้ก 15 อันนะครับ แล้วก็ใช้แมวมูล ใช้กบ ใช้ของเล่นแมวนะ คือใช้ทุกอย่างอะทุกคนที่คิดว่ามันจะได้ใหญ่ที่สุดนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยทุกคนเราต้องวางแพนเค้กไปก่อนนะ 15 อัน วางตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันทุกคน วางตรงนี้มา 15 อันเลย ตามจริงเนี่ย 8 อันก็ได้นะ แต่ว่าผมใช้ 15 อันดีกว่า มันจะได้เยอะดีนะทุกคน คือถ้าเราใช้สูตรไอเนี่ยทุกคน 3 เขาอะ เราต้องรอนะ รอให้ 3 เขามันเหลือประมาณ 1 นาทีนะทุกคน เราก็ถึงค่อยวางแมวนะ สูตรนี้มันง่ายกว่านะ สูตรนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าได้กบมาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยอย่างเดียวนะทุกคน โอเค เดี๋ยวทำการเก็บก่อน มันไวมากเลยนะทุกคนสูตรนี้ ผมลืมของเล่นแมวนะ ของเล่นแมว นี่ครับทุกคนผมเอามาแล้วนะ ของเล่นแมวสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะ เราก็จะทำการใส่ไปให้แมวทั้งหมดเลยนะทุกคน เราจะมาทำให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะทุกคน มันจะใหญ่แค่ไหนกันเชียวนะ สูตรนี้ก็ไปทำกันได้นะทุกคน แต่ว่าใช้ต้นทุนเยอะหน่อยนะโหสูตรนี้มันยากทุกคน มันไวมากเลยนะ มันชุบชับชุบชับชุบชับ เดี๋ยวแมวนอน เดี๋ยวกบก็ไอ้นี่นะทุกคน มันไวมากเลยนะ รอบนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน เป็นรอบแรกนะเนี่ย โอเค เราจะเก็บไปเลยนะ เรายังไม่ได้ปักสปริงเกอร์เลยนะทุกคน คือเราจะทำแบบรวดเร็วนะทุกคน ให้มันแบบกระฉับกระเฉงนะ ตัวหนึ่งก็คูณประมาณคูณ2 เยอะมาก มันไวมากนะทุกคน คือมันจุ๊บจับจุ๊บจับ มันรวดเดียวมากเลยอะโอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห แต่ยังไม่ติดใหญ่นะ โอ้โห ถ้าติดใหญ่น่าจะใหญ่มากเลยนะเนี่ย มาแล้วครับทุกคน เซตแรกนะ ยังไม่ติดใหญ่นะ จริงหรือเปล่าเนี่ย กี่โลวะเนี่ย 70 โลทุกคน สีทองใหญ่ ใหญ่มากๆเลย โอเคทุกคน เราไม่ต้องห่วงเลยนะ เราแค่รอให้มันติดผลใหญ่นะทุกคน มันก็น่าจะใหญ่มากๆเลยแหละ โอเค จังหวะนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะ แป๊บเดียวแมวนอน แป๊บเดียวแมวนอน มันไวมากทุกคน นอนแล้ว เอานอน นอนเยอะมาก นอนเยอะมาก กบ ทำงานเร็ว กบ กบ ไปไหนล่ะ เอากบเร็วเร็วเร็วแมวยังนอนอยู่กบเร็ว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 โอ้แมวคูณเยอะมากคูณ2ปักสปริงเกอร์แล้วทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว คำรามเลยตุ้ม ฮะทำไมมันไม่ติดใหญ่ทุกคนสงสัยเกมบั๊กแน่เลย ไม่เป็นไรครับทุกคนเราทำไปเรื่อยๆนะมันไวมากทุกคนแมวนอนไวมากแล้วกบคำรามไวมากๆมันไวมากนะทุกคนโอ้โหแบบ ไม่รู้อ่ะมันไวมากเลยอ่ะกบ15วิแม่งโกงโกงมากๆเลย โอเคทุกคนรอบนี้ก็แมวน่าจะนอนหลายตัวนะอู้เห่าอีกแล้วเก็บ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 ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากรอแมวนอนหลายๆตัวโอ้โหนี่ตรงนี้ตรงนี้ เร็ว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 เห่าเร็วเห่าเร็ว7วิ7วิ5วิ4วิอย่าเดินไปไหนนะอยู่ตรงนี้แหละโอเค ฮึบเห่าปุ๊บ โอ้โหทุกคนนี่ขนาดไม่ติดยักษ์นะเนี่ยโหแม่งยังใหญ่เลย โอเคโอเคโอเค เราจะรีบทำนะทุกคนคือเราจะไม่ชักช้ารีรอนะในคลิปนี้นะแมวนอนไวมากนะ ประมาณ30วิก็นอนแล้วอ่ะโอ้โห20วิดีกว่าแล้วนอนโคตรนานโอเคไม่เป็นไรเราจะทำไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะได้นะทำเรื่อยๆเลยแมวนอนเยอะไหมรอบนี้ตรงไหนตรงไหนเยอะตรงไหนเยอะอ่ะตรงนี้โอ้โหคำรามแต่ว่าไม่ติดยักษ์นะ เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆเฮ้ยไม่ติดยักษ์เลยเหรอเกินไปแล้วเกินไปแล้วกบยักษ์โกงมากทุกคนคือน่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วโอ้โหมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ใหญ่มากนะทุกคนเราก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้กี่โลนะทุกคน โอ้โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากกบก็ไปไวนะเอ้ยอาหารแมวเริ่มหมดแล้วทุกคนแมวเริ่มไอ้นี่แล้วนะทุกตัวเลย โอ้โหกบคำรามโคตรไวทุกคนแป๊บเดียวก็ไอ้นี่แล้วสปริงเกอร์ยังเหลือเฟือนะทุกคนแล้วก็รอแมวนอนนะรอไอ้นี่แมวหมดนะทุกคนรอให้มันหมดทุกอย่างนะ เดี๋ยวเราก็จะให้มันใหม่นะทุกคนโอเค เก็บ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 ใหญ่สุดน่าจะถึง100 โลไหมเนี่ยแม่งโคตรใหญ่เลย ลดมากทุกคนมันไปไวมากเลยนะมันแบบโอ้โหไม่รู้ว่าจะไวอะไรขนาดนี้นะยัดให้หมดเลยนะยัดให้หมดเลยยัดให้หมดเลยโอเคทุกคนเอาแค่นี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเวลามันจะยืดกว่านี้นะทุกคนโอเคใส่แค่นี้ไปก่อนนะโอเคได้แล้วทุกคนได้หมดทุกตัวแล้วต้องรีบทำนะทุกคนเพราะว่ามันไวมากนะมัน โอ้โหไม่รู้จะไวอะไรขนาดนี้นะทุกคนมันจุ๊บจับจุ๊บจับไปหมดเลยนะโอเคเก็บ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 รอแมวนอนและเรารอแค่มันติดผลใหญ่นะแค่นั้นเลยทุกคนถ้ามันติดผลใหญ่แล้ว แมวนอนเยอะโอ้โหเราจะได้ใหญ่มากๆมาโอเค เราจะเก็บไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่ก็ไม่เลิกอะทุกคนเอาดิเอาดิ มานอนกี่ตัวรอบนี้3ตัวตรงนี้นะ ได้แค่3ตัวนะรอบนี้เอา4ตัวว่ะตรงนี้เลยเฮาหน่อยกบ ฮึบ อ่ะทำไมมันไม่ติดวะทุกคนเกมบั๊กเหรอหรือยังไงมันต้องได้ใหญ่กว่านี้สิ อีกสักรอบปุ๊บ เอ้ย ทำไมมันไม่ติดใหญ่เลยทุกคนทำไมมันเล็กอะ ปกติมันต้องใหญ่กว่านี้ดิไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเรามีโอกาสอีกหลายรอบนะกบกี่วิเนี่ย15วิเหรอโอเค เผลอใส่ไอ้นี่ให้กบนะทุกคนแต่ก็ยัง15วิเหมือนเดิมโอเคมาเราจะเก็บไปโอเคเรื่อยๆนะทุกคนเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยคลิปนี้เรื่อยๆเลยคือลนมากคือมันรวดเร็วไปหมดเลยนะคือ ยังไม่ได้กะจังหวะเลยนะทุกคนแป๊บเดียวก็คำรามแล้วนะกบ โอเคโอ้โหถือว่าใหญ่นะทุกคนแต่ว่ายังไม่เท่าที่ควรนะ โอเคเราต้องการให้มันใหญ่กว่านี้นะเอาแบบโอ้โหบ้านบึ้มระเบิดเลยทุกคนเอาแบบนั้นเลย ที่ต้องการ ไปกบอีกสักรอบ ฮึบปึ๊บโอ้ไม่ใหญ่ว่ะทุกคนทำไมมันได้เล็กจัง ไม่ใหญ่นะถือว่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เลยแหละโอเคไม่เป็นไรเราทำไปเรื่อยๆทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะดูลนๆหน่อยนะเพราะว่ามันใช้เวลานิดเดียวนะทุกคนคือมันแป๊บเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าต้องมาดูว่ากี่รอบถึงเราจะได้ผลติดยักษ์นะ โอ้โหโอ้โหรวดเร็วรวดเร็ว อือฮึบอือฮึบ รวดเร็วรวดเร็วมากรวดเร็วมากๆกบคำรามโอ้โห มาทุกคน รอบนี้ขอให้มันนอนเยอะๆเยอะๆเร็วๆนอนเร็วๆโอเคโอ้โหรอบนี้เยอะมากๆ4ตัว5ตัวเลย คำรามไป เร็วๆกบ จะเดินไปไหนแล้วฮึบ เอ้าไปคำรามตรงนู้นเฉยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเรายังมีอีกหลายรอบนะเรายังได้เรื่อยๆนะโอ้โหแมวใจนี่อยู่แล้วทุกคนคือถ้าอาหารแมวหมดเนี่ยแล้วไม่ติดใหญ่สักทีเนี่ยโอ้โหถือว่าเสียดายโอกาสเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ใหญ่นะทุกคนคือผมทำเร็วนะมันรวดเร็วมากรวดเร็วไปหมดเลยโอเค ตรงนี้ไป ได้อยู่นะ3ตัวนะตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็3ตัวตรงนี้ก็ได้ โดนสปริงเกอร์ด้วย โอเคมาเร็วๆกบ ฮึบโอ้ โอ้ โอ้ไม่ใหญ่นะทุกคนยังไม่ติดใหญ่นะ เราต้องการให้มันติดใหญ่นะโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบลบเกือบลบเกือบลบโอเคเราปักสปริงเกอร์ไปให้หมดคือเราจะใช้ทั้งสปริงเกอร์เราจะใช้ทั้ง แมวใช้ทั้งของเล่นแมวนะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน ทำให้ใหญ่ขึ้นนะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะตัวนะทุกคนเราค่อยใส่อาหารให้แมวนะใส่ของเล่นให้แมวโอเคฮึบโอเคไม่ค่อยใหญ่มากนะ หมดยังวะเนี่ยแมวหมดยังแมวหมดยังเหลือตัวนี้นะทุกคน15วิ เราต้องรอให้หมดทุกตัวนะของเล่นแมวก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคนเหลือไม่กี่อันเองเหลือน้อยมากๆโอ้ Bone Blossom จะเต็มกระเป๋าก่อนหรือเปล่าวะโอเคทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วแมวหมดแล้วแมวหมดแล้วโอเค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 ทุกตัวหรือยังทุกตัวหรือยังโอเคทุกตัวแล้วครับรอแมวมานอนตรงกลางอย่างเดียวนะตอนนี้นะ อึ๊บโอเคไม่ใหญ่มากเรารอแมวมานอนตรงกลางอย่างเดียว15วิไวมากๆโอ้โหแมวนอนโคตรเยอะ เยอะมากโอ้โห แมวนอนเยอะมากทุกคนไป ฮึบโอ้ไม่เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทำไมมันได้อันน้อยอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือโอกาสอีกหนึ่งรอบ ไปกบ คำรามหน่อยอึ๊บ อ่ะเดี๋ยวนะทำไมมันอันน้อยอ่ะมันบั๊กเหรอหรือว่าแมวไม่ทำงานอันนี้ผมเซ็งนะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าเมื่อกี้แมวนอนเยอะมากปักสปริงเกอร์ด้วยแต่ทำไมมันไม่ใหญ่นะทุกคนสงสัยน่าจะเป็นบั๊กมากกว่านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเรายังมีโอกาสอีกเยอะแยะนะโอเคครับทุกคนในตอนนี้ก็ผมก็ได้นั่งทำมาสักพักหนึ่งแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะไม่มีวี่แววที่จะได้ผลใหญ่เลยนะทุกคนมันมีนะทุกคนมันมีมาอยู่แต่ว่าแมวมันนอนไม่พร้อมกันอะโอเคแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวในช่วงนี้ก็ผมขอตัดไปตอนที่ผมได้ผลใหญ่เลยแล้วกันนะไปนั่นแน่ รู้นะว่ากำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่นะผมขอแนะนำร้านนี้เลย ddeed shop ddeed shop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูกขายไก่เงินไก่เมล็ดไก่ผลและรับฟาร์ม AFK มีบริการกดเกมพาสและมีบริการเติม Robux ด้วยนะหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปเลย โอ้ my god ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้แมวนอนเยอะด้วยกี่ตัวไม่รู้โอ้โคตรใหญ่เฮ้ยทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ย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 วมาแล้วหลังจากที่พยายามมาตั้งหลายรอบโอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ราคาเดี๋ยวเช็คราคาก่อนนะฮึบ โอ้โหมันก็โอเคนะทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าโอเคแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะทุกคน ผมต้องลองไอ้นี่ว่ะลองลบสถานะมันดูผมจะได้รู้ไงว่าราคาที่แท้จริงของมันอะเท่าไหร่นะเอ๊ะทำไมผมล้างไม่ได้วะอ๋อนี่ไงล้างแล้วอ๋อมันล้างไม่ได้ทุกคนเหมือนมันเกิดมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วมันก็ล้างไม่ได้นะโอเคแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเช็คในแอปนะว่าราคามันเนี่ย 2,900 นะเดี๋ยวผมจะลองไปเช็คในเว็บนะว่า มันจะน้ำหนักเท่าไหร่นะทุกคนโอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมได้คำนวณดูเล่นๆนะ น้ำหนักมันอยู่ที่ 161.7 กิโลกรัมนะทุกคน ก็ติดสถานะอันนี้นะ ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะเนี่ยแต่เสียดายนะทุกคนอันนี้แมวนอนประมาณ3ตัวนะ ผมว่าถ้าเกิดแมวนอนเยอะกว่านี้เนี่ยโอ้โหผมว่าแตะประมาณ200โลน่าจะพอได้นะทุกคนเพราะว่าผมก็ได้วางสปริงเกอร์ ทุกชนิดเลยนะ ถือว่าใหญ่นะเนี่ยทุกคน ก็โอเคนะเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะ มือใหม่ก็เอาไปทำได้นะทุกคนแต่ผมแนะนำนะ ใช้สูตรที่ไม่มีสปริงเกอร์ดีกว่า ขนาดมันได้ต่างกันไม่มากนะทุกคน อันนี้เปลืองด้วยใช้เวลาด้วยเปลืองสปริงเกอร์ด้วยนะโอเคครับสรุปแล้วเราได้น้ำหนักประมาณ 161.7 กิโลกรัมนะทุกคน ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำได้นะ ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน คือคนอื่นเนี่ยอาจจะมองว่า เอ้ย มันใหญ่ตรงไหนวะ แต่สำหรับผมมันใหญ่ไงทุกคน ผมไม่เคยมี Bone Blossom ที่มันใหญ่ขนาดนี้นะ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราก็ได้ Bone Blossom ที่เราต้องการมาแล้วนะทุกคน ถึงขนาดจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่สำหรับผมแล้ว ผมว่ามันใหญ่มากเลย เพราะว่าผมไม่เคยมีใหญ่ขนาดนี้นะ โอเคทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เป้าหมายของเราก็สำเร็จแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ